สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พี่ TIK'S สิพาพี่น้องมาแต่งเค้กแต่งงานค่ะพี่น้อง เป็นเค้กแต่งงานที่น้อยที่สุดนะคะเนาะ เป็นเค้กประหยัดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แบบแต่งง่ายที่สุดค่ะพี่น้อง จ้า มาเบิ่งกันเลยจ้า พี่ TIK'S จะใส่เค้กวานิลาเค้กค่ะพี่น้อง แล้วก็เบเตอร์ครีมเนาะจ้ะเนาะ เบเตอร์ครีม จะเป็นเค้กสองแผ่นแค่นั้นจ้ะพี่น้อง เป็นการแต่งง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยู่อเมริกานี่เขาเจ้าแบบว่าแบบเค้กแต่งงานพี่น้อง เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดใหญ่อลังการหยังมากมายเด้ค่ะพี่น้อง แบบว่าบ่แม่นคนรวยอิหยังมากมายเนาะ แบบว่าคนธรรมดาบ้านเฮาจั่งซี้ค่ะ คือว่าขอให้มีเค้กเป็นของเจ้าของในงานแต่งของเจ้าของนะคะ เอาแบบใดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ขอให้ได้ตัดเค้กเถาะไปค่ะ บางคนเวลาเขาเจ้าแต่งงาน เขาเจ้าก็บ่ได้แต่งในโบสถ์ เขาเจ้าแต่งอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่ก็มีสี่ห้าคน หกคน เจ็ดคน แค่นี้ก็พอแล้วค่ะพี่น้อง บ่อิหยังมากมายเนาะค่ะ บ่คือบ้านเฮาค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเนาะจ้ะ หลังจากที่พี่ TIK'S ลงครีมเสร็จแล้วเนาะจ้ะ พี่ TIK'S ก็จะสเปรย์สีทองค่ะพี่น้อง สเปรย์สีทองจ้า คนส่วนหลายน่ะ เวลาเค้กแต่งงานเพิ่นก็สิเอาสีทอง สีขาวเนาะค่ะพี่น้อง น่าจะเป็นสีแบบว่าสีเด่นของเขาเนาะค่ะเนาะ สเปรย์ให้ทั่ว ทั่วเค้กค่ะพี่น้อง หลังจากสเปรย์สีเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่ TIK'S จะใส่ริบบิ้นเนาะค่ะเนาะ ริบบิ้นแท้นะคะพี่น้องเฮา แล้วก็เอามาเฮ็ดเป็นขอบเค้กพี่น้อง ก็เอาติดเนื้อเค้กไปเลยนะจ๊ะเนาะ อันนี้มันกินบ่ได้เด้ค่ะพี่น้อง คือว่ามันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งซื่อๆ ถ้าเกิดเพิ่นสิกิน เพิ่นก็ต้องดึงริบบิ้นออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็ตัดเค้กกิน หลังจากนั้นพี่ TIK'S ก็จะใส่กัมเพรสค่ะพี่น้อง แค่นี้ค่ะ ง่ายๆ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นพี่ TIK'S ก็จะตกแต่งด้วยทริมเมอร์เนาะค่ะเนาะ ทริมเมอร์เป็นไข่มุก ข้างในมันจะเป็นช็อกโกแลตค่ะพี่น้อง เป็นไดคะพี่น้อง พี่น้องว่าง่ายบ่คะ ง่ายเนาะค่ะเนาะ ขอให้ขึ้นรูปเค้กกันได้ หลังจากนั้นก็ใส่สีแล้วก็วางดอกไม้แบบอันนี้เลยค่ะพี่น้อง อันนี้พี่ TIK'S เฮ็ดตามราคาของลูกค้าเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเกิดเฮาวางดอกไม้หลายๆจั่งซี้ มันก็งามอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าลูกค้าบ่เอา เพราะว่ามันต้องเสียเงินเพิ่มค่ะพี่น้อง ลูกค้าอยากเอาส่ำนี้ อันนี้พี่ TIK'S บ่ได้ชาร์จเพิ่มเนาะค่ะเนาะ